โอ้บาสมาหาคุณครูบ่ลูกอ๋ออันนี้สควิตเกม
คู่ค่ะเอ้ย
นี่เรามาดูควายนะคะ
เหรอนี่สี่ห้าหกนะเนี่ยไม่รอดนะเนี่ยสี่ห้าหก
หนูไปขี่ควายรอครูนะลูกเดี๋ยวครูตามไปลูก
โอ้ควายสวยงามนะคะ
โอ้ยมันมาใส่กินคุณครูขอบคุณคุณแม่ด้วย
ค่ะสวัสดี
จะเอาไปใกล้พ่อให้อยู่กับพ่อจะไปดึงอะไรอีก
ครับเอาพี่บ่าวโทนเพิ่งเลิกงานแล้วก็มาแล้วครับ ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะครับ สวัสดีพี่ชายด้วย
สวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางในการโปรโมทกิจกรรมของเรานะครับ
โอ้นี่ก็ควายนะคะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นรูปสวยๆหรือว่าไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศได้ชมกัน
คนมาเยอะมากเลยนะคะ
ใครอยากได้ภาพตัวเองในงานเนี่ยพี่บ่าวโทนจะไปลงที่เพจ Facebook อีสานบ้านนาพาเลาะ
นี่ตัวใหญ่มากเลย ก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าไปก๊อปเอาได้เลย
เราเอาได้อ่านแล้วก็แพงค่ะ
อ่า บอกแพ้ครับไอ้แล้วว่าประกาศให้แน่พี่น้องที่มาในงานเนี่ยสิมีเก็บภาพจากมุมนั้นมุมนี้ฮะแล้วเธอเจ้าของไทยมือถือมันบ่แจ้งเออเพื่อนเอากล้องใหญ่ไทยเออมันงามกว่านี้พี่น้องเอาไปขึ้นโปรไฟล์ได้เลย
ใหญ่มากสวยมากเลยนะคะ ดู นี่หน้าดู มากเลย โอ้สวยนะคะสวยมากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะรูปจากเล่าไทย
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ สวยมากเลย
นอกจากเล่าไทยจะไหนมาไทยครับเรากันเลย
หนูอยู่ในหนังควายหนูเราเก็บไปสดๆเลยค่ะ
ตัวใหญ่
อ่านะฮะขอบคุณพี่บ่าวโทนอีสานบ้านนาพาเลาะด้วยนะครับ
นะคะ
แล้วก็นะครับบูธเต็นท์ต่างๆนะครับครูฟาร์มครับ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ โอ
ใช่ค่ะไม่ว่า
้
เรา
จะเป็นผลิตภัณฑ์จากสอนสิริฟาร์มนะคะ
ยอดเลย
ครับเจ้าของอาแก้วฟ้าพญาควายเผือก
อืม
แม่ค่ะ
สวยงามนะคะ
อ่ามีอะไรบ้างฮะ
น้ำนมควายก็จะมีโลชั่นค่ะ
ครับผม
แล้วก็สบู่จากน้ำนมควาย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ทางบูธซ้ายมือเลยนะคะ
โอ้
ใช่แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นบ้านรักสัตว์ครับ
โห
ใช่ค่ะ ยาห้วยยังล่ะแนวพาตัดอุปกรณ์ต่างๆติดต่อคุณหมอเพิ่นเลย
น่ารักค่ะ โอ้โห
ได้เลยครับเทิงถุงเทิงยาเทิงอาหารเสริม
มันเมื่อย มันเมื่อยมันนั่ง มันเมื่อย
อ่าเทิงพัวเทิงเสียมเทิงบักจกโอ้มีครบหมดเลย
แล้วเขาก็อยากให้มันยืน
เกิดบูดค่ะเมื่อ
น่ารักจังเลยนะ
อ่า
ผู้ใดเหยียบขี่ควายซื้อเกิดบูดเมื่อบานเลยค่ะ
เออ
สุดยอดเลยแล้วก็มีถังน้ำเชื้อด้วย
สวยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้ก็สนใจสอบถามกันได้เลยนะครับ
สวยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วส่วนบูธต่อไปก็จะเป็นบูธอ่าให้ความรู้เกี่ยวกับ
เกวียนสมัยก่อนนะคะ
คณะ
การ
เกวียนสมัยก่อน
สัตวศาสตร์ค่ะเกี่ยวกับทำอาหารสัตว์ค่ะ
ใช่ครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะ
นี่ก็เกวียนสมัยก่อนนะคะ
หญ้าหมัก
นี่สวยค่ะ
อาหารหมักต่างๆสามารถติดต่อได้อาหารข้นค่ะ
อาหารข้น ครับผมโอ้สุดยอดพี่น้องครับขอมานะไฟยังเป็น
นี่ก็เถียงนาซุ้มเถียงนานะคะ ซุ้มเถียงนา
มาขอบกล้วยเพื่อนกันนี่
โอมัสคอดควายก็มี
ค่ะ
แม่ค่ะ
อ่าเอาไปตั้งไว้ในฟาร์มเนาะขึ้นแต่หักเนาะ
กล้องฟางนะคะ
หนูเหมาแล้วหนูเหมาอันปั่นปั่นกันเบิดครอบครัวเลยไปตั้งปั๊มกล้วย
ฟางสวย
โอ้ยเมียนครับเขากับฟาร์มพอดีเลยบ้าน
ๆนะคะ
แม่ค่ะ
ควายโอ้น่ารักจังเลยอ๋อรอเสร็จงานแล้วจะกลับใช่ไหมครับ
รอเสร็จงานโชว์ไว้ก่อนค่ะ
นะคะ
เอออย่าผู้ใดอย่าไปรักเอาของคู่ฟาร์มเด้อ
เยอะเลย
เพิ่นจองแล้วเด้
โห
เอามาพี่น้องครับเขามาครับ
ใหญ่มากเลยนะคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ให้ชมครับสำหรับพ่อควายนะฮะยืนอยู่ตรงนี้ครับควายเผือกนะฮะกวาดแชมป์มาทุกสนามแล้วนะฮะสำหรับบ่าวหัวแก้ว
เอาน้องมา
ลูกของแก้วฟ้าแล้วก็แม่ฝ้ายจากพุทธิชัยฟาร์มพี่อุ๊ดบ่าวอุดรคนมักควายงามพร้อมกับทายาทของเขา
ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากเลย
พร้อมกับทายาทน้องพรฟ้าคนสวยค่ะ
คือ
โห
ทายาทบ่าวหัวแก้วค่ะ
ตัวยักษ์มากเลย
ตัวต่อไปเลยครับครูฟาร์ม
ตัวต่อไปเจ้ารุ่งเจริญค่ะ
มากเลยนะคะ
จากวังมณีฟาร์มค่ะ
ครับผมผู้ใดอยากได้พันธุกรรมเพิ่นค่าผสม
เลยนะคะ
2,000 บาท รับผสมจริง
สวย
อันคุ้ยหรือคนค่ะ
ควายครับ
โอ้คุ้ยเนาะค่ะคุ้ย
โอ้ยแต่โยนมากเกือบลำว่าท่านนะ
โอ้สวย
อ่าติดต่อสอบถามกันได้เลยนะฮะหรือว่าพี่บ่าวอู๊ดนะครับ ตอนนี้ก็ติดต่อสอบถามกันได้
ใช่ค่ะ หรือฝั่งด้านหน้านะคะ น้องควายแสนรู้ค่ะ
ครับผมก็มีทั้งควายแคระนะครับ มีทั้งอ่าแคระเผือกแคระดำ
แมนค่ะ
นะครับแล้วก็มีควายใหญ่ที่เป็นควายยักษ์แต่ว่าแสนรู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาจากโรงเรียนสอนควายโนนแดง
ครับผม
แล้วก็ธนพัฒน์ฟาร์ม
แล้วก็รุ่งอรุณฟาร์ม
อรุณฟาร์มนะคะ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยพาน้องๆ แสนรู้มาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน
ทุกคืนเลยนะอ่ารุ่งอรุณฟาร์มนี่มาทุกคืนเลย
ใช่ค่ะไฮไลท์เลยไฮไลท์ขวัญใจประชาชน
อ่าต้องกลับ สุด สุดยอดเมื่อคืนพาเจ้าสายฟ้ามาให้กะทิกะปิพัก วันนี้พากะปิกะปิที่มาให้สายฟ้าพักอ่าพรุ่งนี้สายฟ้ามา
ค่ะ สายฟ้าพัก
วันสุดท้าย
12 กะทิกะปิมาปิดงาน
ครับผม
สุดยอดลูกขอเสือแล้วไว้แล้ว
สุดยอด เบนบอกว่าให้ให้น้ำเนให้น้ำจากแขนเลยเด้อ
ขอให้พี่ที่ก่อนพูดแขนด้วยนะคะ
ขอหน่อยนะครับพี่นา เดี๋ยวเราจะช่วยโปรโมทอ่า เชิญเลยนะครับ สอบถามได้เลยครับ เข้าไปสัมผัสได้เลยแต่ว่า พี่น้องอย่าไปเขาทั้งหลังเพื่อนนะครับ อย่าไปอยู่ตีนหลังเดี๋ยวมันสิเหยียบตีนเด้ออย่าไปนิ่งสวง อย่าไปย้อใครหำมันเด้เออ
แม่นค่ะ อย่าไปบีบหางล่อเล่นนะคะแล้วน่าสิตื่นแรงนะคะ
ครับเป็นห่วงพี่น้องนะครับอ่าขี่ได้นะฮะทั้งอ่าหัวหัวแก้วแล้วก็รุ่งเจริญ
รุ่งเจริญค่ะ
ครับใครอยากขี่ถ่ายรูปนะครับ เอาไปลงโปรไฟล์สร้างแรงบันดาลใจก่อนที่ผมจะเลี้ยงควายผมก็ไปหาพี่อุ๊ดไปขี่บ่าวหัวแก้ว
ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะ
อ่าแล้วก็เอารูป ขึ้นโปรไฟล์โอ้สุดยอด พี่เขาแนะนำหมดทุกอย่างเลย แม้กระทั่งการอ่านเปลี่ยนเข้าควายไอ้เพื่อนก็แนะนำ
ค่ะ
ได้นะครับใครบอกว่างูผมเช็ดปากอะไร เอานิ้วมาแหย่ปากมันดูก็ได้นะครับงูผมกัดพี่น้องไม่ตายแต่ผมไม่กัดงูให้ดูนะครับอยากตายรอเรื่องผมนะต้องทำสัญญากับผมไว้ก่อนส่วนประเทศนอกเขาจับงูเห่านะครับเขาเอาไฟฟ้าช็อตเมืองไทยเราเก่งกว่าครับจับงูเห่าด้วยมือเปล่าๆจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอันนี้ผ้าลูกนะลูกอ่าถ้าหนูก็สุกอันนี้ผ้าหลวงลิงนะเออผมบอก อันนี้ผ้าอ่ะถ้าหนูไม่งูกัดยังไงกัดหรือเปล่ากัดเองกัดไหมอ่าถ้าไม่กัดหมอบลงไปลูกหมอบลงไปลูกหมอบลงไปลูกหมอบได้นะครับ แต่พี่น้องไปเจอในป่าอย่าไปทำแบบผมนะครับเออไม่ใช่เห็นงูเห่าแผ่มาเบี้ยมีแก่มือพ่อกัดหรือเปล่าไม่กัดก็หมอบลงไปเลยเพราะเกียร์งูไม่หมอบคุณหมอบแทนงูนะเอออย่าไปทำแบบผมนะผมมีดีมาหมดครับแต่ผมไม่ได้อวดดีนะครับไอ้ที่ผมเล่นงูได้นะผมไปเรียนมาวิชาจับงูอย่าจับเลยนะเดี๋ยวคนไหนอยากจับเองผมก็มาหาผมที่หลังเดี๋ยวผมสอนให้วิชาจับงูสอน ผมถือว่าผมตายผมก็อภัยไม่ได้แต่ขอร้องนะคุณอย่าตีงูอย่าฆ่างูอย่ากินงูเดี๋ยวผมสอนให้หมดเลยเขาสอนหัวเล่นงูแล้วผมอ่ะงูตัวใหญ่เดี๋ยวผมพาไปจับงูครับเด็กงูเห่าให้ผม.